การใช้ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่โอ้ยนี้ได้เรียนสองหัวข้อเลย อันนี้จะเป็นตัวอย่างให้ฟังก่อนที่จะทำการบ้านนะคะ จะสอนให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน การใช้ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ เอ่ออันนี้พิมพ์ใหญ่โทษทีค่ะ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่นี้นะคะก็คือ capital letters หรือว่า uppercase letters นะคะ พิมพ์ใหญ่นะคะ ภาษาไทยเราไม่มีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เขียนเล็กเขียนใหญ่ใช่ไหมคะ ของแต่ว่าของเราเนี่ยมีฟอนต์เยอะมาก พวกเราเขียนแบบลวดลายลายมือของแต่ละคนนี่จะอ่านยากมาก ของภาษาอังกฤษถ้าสมมุติว่าเขาเป็นเขียนแบบนี้เขาก็จะมีตัว cursive ที่มันเป็นตัวเขียนใช่ไหมคะ แล้วก็เขียนต่อๆกัน อันนั้นก็อ่านยากเหมือนกัน แต่ว่า อันนี้เราจะมาพูดถึงแต่ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ในกรณีที่มันขึ้นต้นประโยคหรือว่า เวลาเป็นคำบางคำที่จำเป็นจะต้องใช้ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะเขาเรียกว่า capital capital ก็คือตัวพิมพ์ใหญ่นะคะคำว่า capital ต้องระวังนะคะ มีความหมายเยอะมากเลย capital ก็แปลว่าเมืองหลวงก็ได้นะคะ หรือว่า capital แบบ แปลว่าเกี่ยวกับหัวอะไรแบบนี้ค่ะ capital punishment ก็คือ การตัดสินประหารชีวิตอะไรแบบนี้ค่ะ การลงโทษประหารชีวิตนะคะ uppercase uppercase ก็คือตัวพิมพ์ใหญ่ นะคะ อักษรที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ถ้าเป็นพิมพ์เล็กเขาเรียกว่า lower case นะคะ lower case นะคะ พวกเราก็ใช้พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ โอเค ทีนี้เรามาดูการใช้กฎการใช้ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่กันนะคะ อันนี้จะเป็น capitalization rules กฎในการใช้ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ อันนี้ถ้าเราจำได้นะคะ เราจะเขียนดีขึ้นมากเลยค่ะ เราก็จะ รู้นะคะว่าเวลาไหนควรจะใช้ เวลาไหนไม่ควรใช้ อันนี้ก็จะสรุปมาให้ เกือบหมดเลยนะคะ ก็ไม่หมดหรอกค่ะ แต่ว่า ก็ที่สำคัญสำคัญสรุปมาให้นะคะ ภาษาไทยเราไม่มีตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยพวกคนไทยเลยจะต้องมาเรียนรู้กฎต่างๆ เพื่อที่จะใช้ภาษาอังกฤษให้ถูกต้องนะคะ กฎข้อแรก เวลาที่ขึ้นต้นประโยคนะคะ หรือเมื่อเป็นคำแรก ในแต่ละประโยค หลังจากที่มีจุด full stop แล้วเนี่ย เราจะต้องขึ้นประโยคด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ อันนี้เรารู้กันนะคะ ยกเว้นคำว่า I จะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เสมอ เช่นประโยคนี้นะคะ tomorrow I will go to the market นะคะ พรุ่งนี้ฉันจะไปตลาดคำว่า tomorrow ตัว T มันก็จะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมคะ I ก็ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เสมอ กฎข้อที่สอง นำหน้าเออโทษทีค่ะคำนามเฉพาะนะคะคำนามเฉพาะ ชื่อคนชื่อเราเนี่ยเราก็จะต้องใช้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ชื่อกับนามสกุลนะคะ เราก็จะใช้ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ หรือว่าชื่อดาวมันเป็นชื่อเฉพาะใช่ไหมคะ Venus ดาวพุธ Mercury อ่า อ่า Venus ดาวศุกร์ Mercury ดาวพุธ Mars ดาวอังคาร อันนี้ก็จะเป็น ชื่อดาวเราก็จะต้องใส่นะคะ แต่ถ้าเป็นดาว star เฉยๆเราไม่ต้องใส่ เพราะว่าเราไม่ได้ ไม่ได้เจาะจงหรือว่าไม่ได้เป็นชื่อคำนามเฉพาะนะคะ Milky Way Milky Way ก็คือทางช้างเผือกนะคะ ชื่อของกาแล็กซี่ Milky Way Galaxy ชื่อกาแล็กซี่ของพวกเราเนี่ยก็คือ Milky Way นะคะ Milky Way คือทางช้างเผือกนะคะ เส้นทางนมนะคะ ภาษาอังกฤษ Milky Way แต่ไม่ต้องใช้กับคำว่า sun moon นะคะ พระจันทร์พระอาทิตย์เราพูด the sun the moon แต่ตลกดีนะคะ กลับไม่ใส่นะคะ ภาษาอังกฤษไม่ใส่คำว่า คือไม่ไม่ได้คำไม่ได้คำว่าใส่สิ ต้องใช้คำว่าไม่ได้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ sun ไม่ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ยกเว้นว่าคำว่า sun อยู่หน้าประโยค moon ก็ไม่ต้องพิมพ์ใหญ่ galaxy ก็ไม่ต้องพิมพ์ใหญ่ comet แปลว่าดาวหางก็ไม่ต้องนะคะ ชื่อสถานที่ชื่อโรงแรมต่างๆเหล่านี้นะคะ เราจะต้อง ใส่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ แต่ถ้าเป็นแบบคำสามัญธรรมดาที่ไม่ได้เป็นชื่อเฉพาะก็ไม่ต้อง เช่นคำว่า Golden Gate Bridge สะพาน Golden Gate นะคะ เราจะต้องใส่ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราพูดถึงคำว่าสะพานโดยทั่วไปแบบ bridge เนี่ยค่ะ ก็ไม่จำเป็นจะต้อง ทำให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ชื่อยี่ห้อต่างๆ ชื่อรถ ชื่อกระเป๋า ชื่อ ชื่ออะไรที่มันเป็นแบรนด์เนมต่างๆ เหล่านี้นะคะ ก็ ต้องใส่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ Hyundai Coach Samsung นะคะ ชื่อองค์กร Buddhist Dharma Medicine Foundation มูลนิธิแพทย์แพทย์วิถีธรรม อันนี้ก็ต้องใส่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็เวลาที่ จะ ทำเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นี่นะคะ ชื่อพวกนี้นะคะ มันจะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่แบบชื่อองค์กรนี้นะคะ Buddhist ก็ต้องเป็นตัว Buddhist ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ Dharma เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ Medicine เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ด้วยค่ะคำว่า M จะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ Foundation ในกรณีที่เป็นชื่อ อันนี้จะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลย ถึงจะถูกนะคะ ชื่อบริษัทแบบชื่อบริษัทของครูเอชื่อไพบูลย์ Language Academy สถาบันภาษาไพบูลย์นะคะ ก็ไพบูลย์ตัว P ก็เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ L ก็ใหญ่ Academy ก็ใหญ่นะคะ Facebook Google นก Air แบบนี้พวกนี้มันก็เป็นตัวพิมพ์ใหญ่พวกเราก็รู้อยู่แล้วนะคะ ชื่อเฉพาะอื่นๆแบบ Mercedes พวกนี้ค่ะพวกเราก็ต้อง ใส่นะคะ อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะคะ ชื่อถนนหมู่บ้าน ชื่อเมือง ชื่อประเทศนะคะ ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เวลาเรา นำหน้าคำทีนี้ มันก็จะมีแบบวรรคใช่ไหมคะ เช่น Don Had Village นะคะ ดอนถ้าสมมุติเราวรรคเนี่ย ตัวที่ เราวรรคออกมาคำคำต่อไปเนี่ยค่ะ ก็จะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็รวมทั้งคำคุณศัพท์ของประเทศนั้นๆนะคะ เช่นคำคุณศัพท์ของประเทศไทยก็คือไทยใช่ไหมคะ ประเทศไทยก็คือ Thailand คำคุณศัพท์ก็จะเป็นไทย Italy คำคุณศัพท์ก็คือ Italian ภาษาอังกฤษต้องดูนะคะ การออกเสียงประเทศออกว่า Italy เน้นตรง Italy แต่พอเป็นเปลี่ยนเป็นคำคุณศัพท์เป็น Italian นะคะ ตลกดีค่ะ Japan ประเทศญี่ปุ่น พอเปลี่ยนเป็นคำคุณศัพท์ของประเทศนั้นก็ยังคงเป็นตัวพิมพ์ใหญ่อยู่นะคะ Japanese นะคะ Japan Japanese China ประเทศจีน Chinese นะคะ อันนี้ก็จะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่อยู่ ชื่อเฉพาะทางภูมิศาสตร์ต้องเป็นชื่อเฉพาะนะคะ ถ้าเป็นชื่อเฉพาะเราถึงจะใส่ตัวพิมพ์ใหญ่ เช่น Mount Fuji ใช่ไหมคะ Mount Fuji ก็คือภูเขาไฟฟูจิยาม่านะคะ เราก็จะต้องใส่ตัวพิมพ์ใหญ่ Pacific Ocean มหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ ชื่อทะเล South China Sea ทะเลจีนใต้ แต่ถ้าเราพูดโดยทั่วไปนะคะ เช่นคำว่า sea mountain หรือ ocean ก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เราไม่ได้บอกว่ามันเป็นชื่ออะไรโดยเฉพาะ แต่ว่าถ้ามันอยู่ต้นประโยคก็ต้องใส่อยู่แล้วนะคะ ถ้ามันไม่ได้อยู่ต้นประโยคก็ไม่ต้องใส่ ใส่ก็หมายถึงเปลี่ยนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ โอเค ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ใช้กับวันในสัปดาห์เดือนและวันหยุดต่างๆนะคะ แบบภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ วันนะคะ Monday มัน uh, Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday วันทั้งเจ็ดเนี่ยนะคะ จะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เสมอนะคะ แล้วก็เดือนสิบสอง เดือนนะคะ January February March April May June July August September October November and December สิบสอง เดือน พวกนี้เราก็จะต้องใส่นะคะ ส่วนวันหยุดนะคะ วันหยุดต่างๆ เช่นแบบ Father's Day วันพ่อนะคะ the fourth of July ที่อเมริกาก็จะมีวันที่ สี่ กรกฎาคมใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นวันชาติสหรัฐ วันประกาศอิสรภาพของเขาก็คือวันชาติ the fourth of July อันนี้ก็จะต้องใส่ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ Thanksgiving วันขอบคุณพระเจ้านะคะ สงกรานต์ สงกรานต์ Day แบบนี้ก็จะต้องเป็นพิมพ์ใหญ่ ตำแหน่งนะคะ อันนี้ดูดีๆนะคะ ตรงที่เราเซ็นชื่อนี่ค่ะ ตำแหน่งนะคะ เช่น Vice President สมชายวงดี ก็เป็นชื่อกับนามสกุลนะคะ อันนี้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ Vice President อันนี้เป็นตำแหน่ง ตำแหน่งนะคะ กรณีนี้จะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ แต่ว่าถ้าเราพูดถึง Vice President โดยทั่วไปนะคะ ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งหรือว่าไม่ได้เฉพาะเจาะจง ห้ามใส่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะ แต่ในกรณีต้องใส่เพราะว่ามันเป็นที่ให้เซ็นชื่อ ถ้าเราจะ ทักทายเขาในกรณีที่เป็นตำแหน่งนะคะ เช่น Hello Mister Governor สวัสดีครับท่านผู้ว่านะคะ Governor ก็คือผู้ว่า Governor แปลว่าผู้ว่าราชการจังหวัด หรือว่าผู้ว่าการรัฐนะคะ Hello Mister Governor ในกรณีนี้เราจะต้องใส่ให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ชื่อหนังสือชื่อหนังนะคะ รายการทีวี พวกนี้ก็จะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ Harry Potter Harry Potter นี่ก็ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่แล้วเพราะว่ามันเป็นชื่อของ Harry Potter ใช่ไหมหนังเรื่อง Titanic ก็ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เพราะว่ามันเป็นชื่อเฉพาะเจาะจงด้วย มันเป็นชื่อเฉพาะเรืออของเรือชื่อว่า Titanic ใช่ไหมคะ แล้วก็บังเอิญเป็นชื่อหนังด้วย หนังชื่อว่า Fast and Furious ทีนี้อ้าวทำไม and ไม่เติมทำไม and ไม่เป็นตัวใหญ่ล่ะนะคะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่า and ทำไมถึงไม่เป็นตัวใหญ่นะคะ จะเป็นตัวใหญ่ก็ได้นะคะ หรือไม่เป็นตัวใหญ่ก็ได้ องค์บากนะคะ แบบนี้เราจะต้องทำให้มันเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ The Today Show อันนี้ก็เป็นชื่อรายการรายการทีวี มาดูกฎข้อที่หกนะคะ จะไม่ใช้ตัวพิมพ์ใหญ่สำหรับ article a an the นะคะ แล้วก็บุพบทที่มีคำว่าหรือคำบุพบทหรือว่าคำสันธานสั้นๆนะคะ เช่นคำว่า but and if as or nor too เนี่ยค่ะเมื่อกี้เห็นไหมคะ Fast and Furious ถ้าเราจะเขียนเป็นชื่อ title มันจะมีการเขียนมันจะมีกฎนะคะ เวลาที่เราเขียนเป็น title นี่นะคะ ยาวๆเลยนะคะ เราเขียน title แล้วมันเป็นคือหัวเรื่องหรือว่าหัวข้อหรือเป็น title อะไรสักอย่างเนี่ย ตรงนี้คนไทยจะไม่รู้เลยค่ะ ว่าจะใช้ยังไง เราจะไม่ใช้คำ a an the เราจะไม่เขียนตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วก็คำบุพบทแล้วก็คำสันธานสั้นๆ แบบคำว่า and if as or nor too พวกนี้นี่ค่ะ เราจะไม่ใช้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ยกเว้นว่ามันเป็นคำที่ขึ้นต้นประโยคนะคะ แต่ถ้ามันอยู่ใน title แล้วก็มีพยัญชนะห้าตัวขึ้นไป เราถึงจะเขียนตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ ตอนนี้อาจจะไม่เข้าใจนะคะ ฟังดูก่อนคำคำว่า around round above between มันมีห้าตัวขึ้นไปนะคะ เป็นคำที่มีพยัญชนะห้าตัวขึ้นไป ในกรณีนี้ถึงจะใช้ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ นี่ค่ะ มาดูนะคะ Knights of the Round Table คำว่าอัศวินโต๊ะกลมนะคะ อัศวินโต๊ะกลม Knights ว่าอัศวินใช่ไหม of ไม่ต้องเขียนตัวเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ อันนี้เป็นหัวเรื่องนะคะ title the ไม่ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ round ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ round round นี่มันเป็นคำคำคุณศัพท์ใช่ไหม แต่ว่ามันมีห้า ห้าตัวอักษรขึ้นไป table เป็นคำนาม คำนามจะต้องใส่อยู่แล้ว อันนี้ในกรณีที่เป็นหัวหัวเรื่องนะคะ ถ้าเป็นถ้าเป็นธรรมดาอ่าไม่ต้องใส่ ถ้าเป็นธรรมดาเราก็จะใส่แต่ตรง ตัวแรกของประโยคเท่านั้นนะคะ ให้มันเป็นตัวพิมพ์ใหญ่แต่เฉพาะตัวตัวแรกคำแรกของประโยคเท่านั้น หรือว่าเราจะเขียนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ ก็จะมีแบบนี้ค่ะตัวอย่าง Knights of the Round Table ถ้าใครเขียนไม่ไม่แน่ใจว่าจะพิมพ์เล็กตรงไหนพิมพ์ใหญ่ตรงไหนนะคะ ก็เขียนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลย แบบนี้นะคะ ในกรณีที่เป็น title นะคะ อัศวินโต๊ะกลม หรือจะมีแบบอีกสไตล์หนึ่งนะคะ ก็คือเขียนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทุกคำเลย ถ้าสมมุติใส่แบบทุกคำนะคะ ก็เป็น Knight of ก็ต้องใส่ตัว O O ใหญ่ the ก็จะใส่ตัว O อ่าตัว T ใหญ่ด้วย แต่แบบนั้นไม่ค่อยนิยมใช้นะคะ เขาไม่ค่อยนิยมใช้ เขาจะใช้แบบสองแบบนี้ ก็คือในกรณีที่มันมีเนี่ย article นะคะ a an the นะคะเนี่ยค่ะ Knight of the Round Table the ไม่ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ไม่ต้องไปใส่ทำให้ตัว T เป็นพิมพ์ใหญ่ แล้วก็เนี่ยค่ะ but and if as or nor to พวกนี้เนี่ยค่ะ ก็ไม่ต้องนะคะ of เนี่ยค่ะ Knights of the Round Table of ก็ไม่ต้องใส่ ถ้าเราไม่รู้ไม่แน่ใจใส่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ไปหมดเลย ก็จะไม่ผิดในกรณีที่เราเป็นเขียนเป็นหัวเรื่องนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ กดข้อต่อไปนะคะคำนำหน้าชื่อนะคะ doctor Mister เนี่ยค่ะ Miss Missus Prof นะคะ Prof ย่อมาจาก Professor Doctor ถ้าเป็นชื่อ doctor ถ้าเป็นหมอโดยทั่วไปเราก็ไม่ต้องไปใส่ใช่ไหมคะ I went to see a doctor ไปหาหมอ แต่ถ้ามันเป็นคำนำหน้าชื่อ เช่น ด็อกเตอร์คุณหมอเฉลิมนะคะ นาย นาง สมิธอะไรแบบนี้ หรือ professor เราก็จะต้องใส่พวกนี้ทำให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้นะคะ ถ้าเป็นชื่อภาคนะคะ ที่เฉพาะเจาะจงให้ใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ เช่น North East of Thailand ภาคอีสานนะคะ North East North East ตัว N จะเป็นตัวใหญ่นะคะ Thailand นี่ใหญ่อยู่แล้ว เพราะมันเป็นชื่อประเทศใช่ไหมคะ of of ไม่ต้องนะคะ แต่ทีนี้เราพูดถึงทิศทั่ว ๆ ไป ไม่ต้องใช้พิมพ์ใหญ่นะคะ คือว่า North Eastern Thailand อ่าก็คืออีสานหรือว่าตะวันออกเฉียงเหนือ North Thailand ทางเหนือของไทย ทางอีสานของไทย ในกรณีนี้ไม่ต้องไม่ต้องเป็นพิมพ์ใหญ่ แต่ถ้าพูดถึงว่าเป็นภาคนะคะ แบบภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกภาคภาคอะไรอีกล่ะเหนือใต้ภาคตะวันตกอะไรแบบนี้ค่ะ เราต้องการที่จะบอกว่าเป็นภาคเราถึงเขียนเป็นตัวใหญ่นะคะ แต่ว่าถ้าไม่ใช่นะคะ จะเป็นแค่ทิศธรรมดาทั่วไปก็ไม่ต้องเป็นตัวใหญ่นะคะ ไม่ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ แบบถ้าเป็นทิศเหนือใต้ออกตกนะคะก็จะเป็น north south east west ธรรมดา เช่น I live in the north ถ้าในกรณีนี้ถ้าเราเขียนตัว N ตัวใหญ่นะคะ I live in the north ก็คืออยู่ในภาคเหนือ จริงๆนะ อันนี้บางทีเจ้าของภาษาเขาก็ไม่รู้นะคะ San Francisco is in the west coast uh, of America ใช่ไหมคะ San Francisco อยู่ใน West Coast นะคะ West Coast ก็คือฝั่งทะเลตะวันตก ในกรณีนี้เขาเขาเจาะจงลงไปว่าอยู่ฝั่งตะวันตก ในอเมริกาจะมีฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตก ฝั่งตะวันออกจะติดกับมหาสมุทรแอตแลนติก ฝั่งตะวันตกจะติดกับมหาสมุทรแปซิฟิกใช่ไหมคะ San Francisco is in the west coast of America. San Francisco อยู่ West Coast ในกรณีนี้เขาเจาะจงว่าอยู่ชายฝั่ง และเราก็หมายถึงภูมิภาคนะคะ ก็คือเขต West Coast จะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ แต่ถ้าจะพูดนะคะ go south ไปทางใต้สิไปทางทิศใต้แบบนี้ค่ะ ก็ไม่ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ อันนี้ละเอียดมากเลยนะคะ จะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่แบบนี้ค่ะ อันนี้มันเริ่ม advance มาละ มีทั้งแบบ basic แล้วก็ advance ผสมกันเลยนะคะ กฎไอ้ตัวนี้ ต่อไปกฎข้อที่ เก้า ให้ใช้ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ถ้าเป็นประโยคหลังเครื่องหมายโคลอนนะคะ เครื่องหมายโคลอน เช่นแบบเครื่องหมายโคลอนตัวนี้ Here are our restrictions นี่คือกฎข้อบังคับ หรือว่าระเบียบข้อบังคับของพวกเรา ก็ใส่โคลอนว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เราจะใส่เป็นจุดก็ได้ หรือจะเป็นโคลอนก็ได้ ถ้าเราใส่เป็นโคลอนโคลอนนะคะ อันนี้มันจะ advance นะคะค่อนข้างจะ advance กูเอยังไม่สอนอันนี้จะเกี่ยวกับการเขียน แต่อันนี้กำลังอธิบายเรื่องเกี่ยวกับตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะคะ ถ้าเกิดเห็นว่ามันมีเครื่องหมายโคลอนที่มันเป็นจุดสองจุดแบบนี้ คือมันจะเป็นรายการว่าจะทำอะไรได้บ้าง หรือว่ามีรายการอะไรบ้าง ในกรณีนี้เราจะต้องใช้ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ เหมือนกับว่าเป็นจุด full stop เลยนะคะ Here are our restrictions. นี่คือกฎข้อบังคับของเรา Do not wear shoes in the house. อย่าใส่รองเท้าในบ้าน Come back before midnight. ให้กลับมาก่อนเที่ยงคืน อันนี้ก็จะเป็นการใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ในกรณีที่มีเครื่องหมายโคลอน แต่ทีนี้นะคะ มันมีเครื่องหมายโคลอนก็จริง แต่ว่าไอ้พวกที่ตามมานี่มันไม่ใช่ประโยคนะคะ อันนี้ข้างอันนี้จะเป็นอันแรกนะคะ ตัวอย่างชุดแรก Do not wear shoes in the house มันประโยคใช่ไหมคะ Do กับคำว่า come จะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ แต่อันนี้นะคะ ตัวอย่างที่สองไม่ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ เพราะว่าคำหรือว่าวลีต่างๆที่ตามมานั้นไม่ใช่ประโยค ดูตัวอย่างนะคะ There are many things in the box. มีหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างในกล่อง A telephone นะคะ A telephone ก็คือโทรศัพท์ Two calculators เครื่องคิดเลขสองเครื่อง and five books หนังสือห้าเล่ม อันนี้มันเป็นรายการนะคะ ไม่ใช่ประโยค เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะตามด้วยเครื่องหมายโคลอนก็ตาม แต่ไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ภาษาอังกฤษยากนะคะสำหรับคนไทยพวกเราไม่รู้นะคะ เพราะมันไม่มี ต่อไปค่ะคำย่อนะคะคำย่อของตัวอักษรต่างๆนะคะ ตัวอักษรย่อของคำหรือวลี ไม่ว่าจะเป็นชื่อสถานที่หรือองค์กรต่างๆ ทุกอันเลยจะต้องใช้ตัวพิมพ์ใหญ่หมด เช่น ยู เอ็น พวกเรารู้ใช่ไหมคะ ยู เอ็น เวลาพูดถึง ยู เอ็น ก็คือ United Nations องค์การสหประชาชาติ เราก็พูดสั้นๆเป็น ยู เอ็น นะคะ ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เสมอ ไอ เอ็ม เอฟ ย่อมาจาก International Monetary Fund กองทุนการเงินระหว่างประเทศ อันนี้ก็จะต้องใช้ตัวพิมพ์ใหญ่เสมอ ข้อ สิบเอ็ด ตัวอักษรโรมันที่นำมาใช้เป็นตัวเลขนะคะ ก็จะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ตลอดเสมอเลยค่ะหลุยนะคะคำว่าหลุยตัวนี้พระเจ้าหลุยไม่ออกว่าลูอิสนะคะ ถ้าออกแบบฝรั่งเศสหลุยหลุยที่สิบหกนะคะ X V I ใช่ไหมคะ X ก็คือสิบ V ก็คือห้า I ก็คือหนึ่ง สิบ บวกห้าบวกหนึ่งก็คือหลุยที่สิบหกในกรณีนี้จะไม่ใช้เป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เสมอเลยนะคะ of France France ก็เป็นตัวพิมพ์ใหญ่อยู่แล้ว แต่ of ไม่ต้อง King Rama nine of the Chakri Dynasty รัชกาลที่เก้านะคะ King Rama nine nine เก้านะคะ ก็จะเป็นอ่ะสิบก็คือ x ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเอาตัว i ไปไว้ข้างหน้า มันจะเป็นลบนะคะ ก็คือลบหนึ่งกับสิบก็เป็นเก้านะคะ อันนี้ต้องเรียนรู้วิธีการเขียนแบบตัวเลขแบบอักษรโรมันนะคะ หมายเลขเก้าจะเป็น ix แล้วก็ King Rama nine Rama นะคะ ก็คือราชการนะคะ รามาเขาเป็นคำศัพท์นะคะ มาจากคำว่าพระรามหรือว่ารามา King Rama nine รัชกาลที่เก้า of the Chakri Dynasty Dynasty ก็คือราชวงศ์นะคะ Dynasty คือราชวงศ์จักรี เราต้องใส่นะคะ ถ้าเป็นชื่อราชวงศ์ใส่คำว่า the ด้วย แล้วก็จะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ต่อไปจะก็จะเป็นคำแนะนำเพิ่มเติมหรือว่ากฎข้อยกเว้น ประเทศจีน China เราจะต้องเขียนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่เสมอนะคะ แต่ถ้าเป็นคำว่า China ที่แปลว่าเครื่องเคลือบดินเผา เครื่องปั้นดินเผาเนี่ยไม่ได้หมายถึงประเทศจีนนะคะคำว่า China จะไม่ต้องเติมเออจะไม่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ต้องดูดีๆนะคะคำว่า Hercules Hercules เป็นวีรบุรุษของกรีกที่มีพลังมหาศาล Hercules ใช่ไหมคะ Hercules จะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ แต่ถ้ามันเปลี่ยนเป็นคำ adjective เป็นคำว่า Herculean ที่แปลว่ามีกำลังมหาศาล อันนี้ไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ชื่อยี่ห้อสินค้าที่เขียนแบบพิเศษ ปกติเราจะต้องขึ้นตัวพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมคะ แต่ว่าพวกนี้มันเป็น เขาแบบออกแบบมาให้มันเท่ๆนะคะ มันเป็นแบรนด์เนมแบบนี้ค่ะ iPad iPhone เนี่ยค่ะ ปกติเราจะต้องอทำให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่หมดใช่ไหมคะ Toyota อะไรแบบนี้ค่ะ เราจะเห็นเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ขึ้นต้น แต่พวกนี้เขาต้องการทำให้มันเท่ๆนะคะ เราก็ต้องเขียนตามเขา iPad I เป็นตัวเล็ก P ตามมาเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ อันนี้มันเป็นแบบพิเศษ Wi-Fi แบบนี้ W กับตัว F เนี่ยจะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ Wi-Fi เขียนอย่างนี้นะคะ W ใหญ่ I เล็ก F ใหญ่ I เล็ก PowerPoint อันนี้ไอตัวที่ครูเอใช้สอนอยู่เนี่ย PowerPoint Power Power เนี่ยตัว P กับตัว P เป็นตัวพิมพ์ใหญ่เฉยเลยนะคะ ก็ ติดกันแต่ว่าตัว P ที่อยู่ตรงกลางกลับเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ทีนี้นะคะ อันนี้สำคัญมากเลย คนไทยใช้ผิดประจำนะคะ ไม่ต้องใช้ตัวพิมพ์ใหญ่สำหรับสกุลเงิน เช่นคำว่าบาทนะคะ five บาท ห้าบาทเนี่ยค่ะ
อ้าวเขาไปกัน
ไม่ต้องใส่ตัว B เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ คนไทยเขียนผิดเป็นตัวบาทตัวใหญ่มากครูเอเห็น
ชาวบ้านเขา
คนที่เรียนเรียนสูงๆนะคะยังใช้ไม่ถูกเลยนะคะ
เหรอ
บาทไม่ต้องค่ะ บางคนแล้วก็ไม่ต้องเติม
ติด
S ด้วยนะคะ บาทไม่ต้องเติม S ค่ะ มันจะมีตัวเติม S ช่วยกรุณาปิดเสียงด้วยนะคะครูเออุตส่าห์
เห็นรถกันปิด อ้าวอ้าว
มิวเอาไปแล้ว ช่วยกรุณาปิดเสียงให้ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าเสียงมาจากไหน โอเค
ไปอยู่นู่นหมดแล้ว
คำว่าบาทไม่ต้องไม่ต้องเติม S นะคะ แล้วก็จะต้องเป็นตัวพิมพ์เล็ก ดอลลาร์พวกนี้ค่ะ มันจะเป็นสกุลเงินก็ไม่ต้องนะคะ แต่ว่าดอลลาร์เติม S ได้นะคะ แต่สกุลเงินอย่างอื่นเติมไม่ได้ มันจะมีดอลลาร์ยูโรกับเปโซนี่แหละค่ะที่เติม S ได้ นอกนั้นนะคะจะไม่เติม S ในสกุลเงิน ภาษาอังกฤษตลกดีนะคะ แล้ว แล้วพวกนี้จะไม่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะจำไว้เลยนะคะ ชื่อสกุลเงินจะไม่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ทีนี้ ถ้าเราต้องการเน้นคำนั้นโดยเฉพาะ เช่นคำว่า this agreement is made on the third of July นะคะ คำว่า agreement ปกติเนี่ยในกรณีทั่วไปนะคะ ในประโยคแบบนี้คำว่า agreement ที่แปลว่าข้อตกลงหรือว่าสัญญาเนี่ย จะ ไม่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ แต่ว่าเราต้องการจะเน้นหมายถึงข้อตกลงฉบับนี้นะ เราก็สามารถที่จะเขียนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ได้นะคะ อย่าเพิ่งไปทักว่าเขาผิดนะคะ ต้องดูดีๆก่อนว่าเขา คือจงใจที่จะ เขียนคำนั้นให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ในกรณีนี้นะคะ ในโดยเฉพาะไอ้พวกที่มันเป็น คำศัพท์กฎหมายนะคะ ในสัญญาเนี่ยเขาจะ ใส่ตัวพิมพ์ใหญ่แบบเยอะมากเลย